นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ไม่ว่าจะค่าอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆอ่ะ พี่ก็ให้ฉันหารด้วยตลอดเลย
ก็แค่เรื่องเงินเองจะอะไรกันนักกันหนาที่ผ่านมาแล้วก็หารครึ่งกันมาตลอดไม่ใช่หรอ
แต่ฉันไม่อยากใช้ชีวิตหารครึ่งกับพี่อีกต่อไปละ
เชิญครับ เดี๋ยวเย็นนี้พี่มารับไปลองชุดแต่งงานนะ
ได้ค่ะพี่ ขับรถดีๆนะ
เดี๋ยวสิฟ้า อาทิตย์นี้ฟ้ายังไม่ได้จ่ายค่าน้ำมันรถให้พี่เลย
ค่าน้ำมันรถเหรอ
ใช่ พี่เพิ่งเติมน้ำมันรถไปอ่ะพี่เห็นว่าฟ้าเงียบไปฟ้าไม่จ่ายสักทีพี่ก็เลยมาทวงอ่ะ
อ้าว นอกจากฉันต้องจ่ายค่าผ่อนรถแล้ว ฉันยังต้องจ่ายค่าน้ำมันรถอีกเหรอพี่
เอ้า ก็นี่มันรถฟ้าฟ้าก็ต้องเป็นคนจ่ายดิถูกแล้ว
แต่ว่า ฉันก็ให้พี่ขับรถไปทำงานทุกวันเลยนะ
แต่พี่ก็เป็นคนขับมารับมาส่งฟ้าทุกวันนะ ถ้าฟ้าไม่จ่ายอ่ะงั้นเย็นเนี้ยฟ้าเรียกแท็กซี่ไปลองชุดแต่งงานเองไหมล่ะ เอาไหม
พี่ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ อืม
อะไรเนี่ย1,000เองเหรอ พี่เติมไปตั้ง1,500เอามาอีก500เอามาดิ เร็วพี่รีบไปทำงาน แบบนี้สิค่อยน่ารักหน่อยพี่ไปก่อนนะ ที่รักวันนี้ดีจังรถไม่ติดด้วย
อืมใช่เราเลยได้มาเร็วเลยไม่ต้องจองโต๊ะด้วยเนาะ
ก็จริงคนก็มีเยอะด้วยเหมือนกันเนาะ
อืม
เมนูครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้
นานๆทีอ่ะได้มากินอาหารนอกบ้านแบบเนี้ยที่รักอยากกินอะไรอ่ะสั่งให้เต็มที่เลยนะ
อืม งั้นฉันเอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าหนึ่ง มักกะโรนีหนึ่งแล้วก็ไก่ย่างบาร์บีคิวอีกหนึ่งค่ะ ฉันสั่งอาหารที่พี่ชอบมาด้วยนะ
โอ้แฟนเขาเนี่ยน่ารักที่สุดเลย งั้น ผมเอาสปาเกตตี้อย่างเดียวครับ
อ้าวทำไมพี่สั่งน้อยจังอะ
ก็ฟ้าสั่งมาเยอะแล้วพี่เอาแค่นี้แหละ
ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เออฟ้า เมื่อเช้าอ่ะพี่เอาเงินในกระเป๋าฟ้าจ่ายค่าการ์ดแต่งงานไปนะ4,000ฟ้าไม่ต้องจ่ายคืนให้พี่แล้วนะ
ฮะ พี่ว่าไงนะ
ทำหน้างงทำไม ก็พี่เอาเงินในกระเป๋าฟ้าจ่ายค่าการ์ดแต่งงานไปไงญาติฟ้าเยอะกว่าใช้การ์ดเยอะกว่าก็เงินฟ้าจ่ายถูกแล้ว
อ๋อ
หืมอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ลองชิมนี่นะ ของโปรดพี่เลยนะ
หืม อร่อยอ่ะ
ถ้าอร่อยพี่ก็ต้องกินเยอะๆนะ อ่ะ นี่ เอาอีกชิ้นหนึ่งเลย
นี่ค่าอาหารครับ ทั้งหมด850 บาทครับ
อ่ะบิลค่าอาหาร ฟ้าจ่าย700นะอีก150พี่จ่ายเอง พี่กินนิดเดียวอ่ะแล้วก็พี่สั่งมาแค่อย่างเดียวด้วย
พี่ อะไรของพี่เนี่ย นี่เรากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ แค่ค่าอาหารเล็กๆน้อยๆอ่ะ เรายังต้องหารกันจ่ายอีกเหรอพี่
ก็กินด้วยกันก็ต้องจ่ายด้วยกันดิ
ก็ถ้ากินด้วยกันเราต้องจ่ายด้วยกันอ่ะ งั้นมื้อเนี่ยเราก็ต้องหารกันคนละครึ่งสิ แล้วทำไมฉันต้องเป็นคนจ่ายมากกว่าด้วยอ่ะ
จะคนละครึ่งได้ยังไงก็ฟ้าสั่งมาตั้งหลายอย่างพี่สั่งมาแค่อย่างเดียว
แต่ว่า อาหารทั้งหมดพี่ก็กินเหมือนกันนี่
พี่กินก็จริงแต่พี่ไม่ได้เป็นคนตักนี่ฟ้าเป็นคนตักไหมพี่ฟ้าเป็นคนจ่ายอ่ะถูกแล้ว นะจ่ายไปเถอะ ตามนี้แหละตามนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าตังค์หายไปไหนวะ เฮ้ยกระเป๋าตังค์ ฟ้า พี่ลืมเอากระเป๋าตังค์มานะ งั้นฟ้าช่วยจ่ายส่วนที่เหลือของพี่ไปก่อนนะ
อืม
เออน้อง ไม่ต้องทอนนะพี่ให้ทิปเอาไปเลยไปเลยอาหารอร่อยมาก ไปกันเถอะเดี๋ยวต้องไปจัดการเรื่องงานแต่งงานให้เรียบร้อยอีก ไปเร็ว
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เฮ้ยมีหลายสีด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยอันนี้ก็ดีอ่ะ
อ่ะ นี่เงินค่าของชำร่วยนะแล้วก็รวมถึงค่าถ่ายรูปพรีเวดดิ้งด้วย
3,000เองเหรอพี่แต่ว่าค่าของชำร่วยกับค่าถ่ายรูปมันเป็นหมื่นเลยไม่ใช่เหรอ
ก็รูปที่ใช้ในงานอ่ะพอแต่งเสร็จฟ้าก็เก็บไปเลยพี่ไม่เอาหรอกพี่ไม่อยากได้ส่วนพวกของชำร่วยอ่ะ ญาติฟ้าเยอะกว่าฟ้าก็แจกให้ญาติฟ้าไปญาติพี่ไม่ค่อยมีอ่ะพี่ให้3,000ก็พอแล้ว
แล้วค่าสินสอดล่ะพี่
พี่ว่าจะคุยเรื่องนี้กับฟ้าพอดีเลย ค่าสินสอดอ่ะพี่ขอยืมเงินฟ้าก่อนได้ไหม พอแต่งงานเสร็จอ่ะพี่จะรีบคืนให้เลย
เอ้า ค่าสินสอดมันก็ต้องเอาให้พ่อกับแม่ฉันไม่ใช่เหรอ พี่ทำงานมาตั้งหลายปีอะไม่มีตังเก็บเลยเหรอทำไมพี่ยังต้องมายืมเงินค่าสินสอดจากฉันอีกอะ
แหมก็เงินมาคนละส่วนกันพี่ก็ต้องเก็บไว้สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ใช้จ่ายในยามจำเป็นส่วนพ่อแม่ฟ้าฟ้าก็เอาเงินฟ้าให้ก็ถูกแล้วนี่ เออพอดีว่าพี่นัดเพื่อนเก่าไว้อะว่าจะไปเลี้ยงข้าวพวกมันสักหน่อย พี่ไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ พี่เดี๋ยวก่อน โอเคค่ะได้ค่ะ พี่ ทางโรงแรมโทรมาให้เราจ่ายค่า confirm สถานที่จัดงานแล้วอะทั้งหมดก็ประมาณ100,000นะพี่
100,000เลยเหรอ
ใช่ เราจะจ่ายกันเลยไหมพี่
โหฟ้าพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าพี่อยากแต่งที่บ้านอ่ะถ้าฟ้าอยากแต่งโรงแรมอ่ะพี่ไม่มีเงินจ่ายให้หรอกนะแพงก็แพง
เอ้า ก็พี่เป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าอยากจัดงานแต่งที่ไหนก็ได้อะแล้วนี่ฉันก็จองไปแล้วด้วยพี่เพิ่งจะมาบอกฉันเนี่ยนะ
ถ้าฟ้าอยากแต่งที่โรงแรมจริงๆอ่ะ งั้นเอางี้ไหมล่ะเดี๋ยวพี่เอาเงินพี่ให้ฟ้ายืมก่อนแต่ พี่ขอเก็บดอกเบี้ยหน่อยแล้วกันนะ
ฮะ คิดดอกเบี้ยเหรอ พี่ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ที่กับเพื่อนกับคนอื่นอ่ะพี่ไม่เห็นจะขี้งกแบบนี้เลยแต่ทำไมทีกับฉันอ่ะไม่ว่าจะค่าอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆอ่ะพี่ก็ให้ฉันหารด้วยตลอดเลยแล้วนี่ฉันกำลังจะแต่งงานกับพี่ด้วยซ้ำนะแต่พี่กลับบอกให้ฉันยืมเงินพี่เพื่อที่จะเอามาจัดงานแต่งของตัวเองอะเหรอ
ก็ทั้งหมดเนี้ยฟ้าเป็นคนเลือกเองไม่ใช่หรออยากได้เองก็จ่ายเองดิเงินพี่พี่ตั้งใจทำงานมาเพื่อใช้ในยามฉุกเฉินนะแต่ฟ้ากำลังเอาเงินก้อนนี้ไปอ่ะพี่ก็ต้องคิดดอกเป็นธรรมดาปะ
งั้นฉันขอถามอะไรพี่หน่อยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกด้วยกัน พี่จะเก็บค่าเลี้ยงดูกับลูกของเราไหม
พี่จะเก็บค่าเลี้ยงดูกับลูกทำไม พี่ก็ต้องเก็บกับฟ้าสิ แล้วพี่ผิดอะไรอ่ะ ที่เราหารค่าแต่งงานกันเนี่ย
โอเค ฉันเข้าใจละ จริงๆ เรื่องหารอะฉันไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะ เรื่องค่าสินสอดเราจะหารกันก็ได้ แต่นี่พี่ทำให้ฉันเห็นละ ว่าพี่ไม่เคยนึกถึงอนาคตของเราเลย พี่มันคิดถึงแต่ตัวเอง
นี่ฟ้ากำลังจะบอกว่าพี่เห็นแก่ตัวงั้นเหรอ
ใช่ ถ้าแต่งงานกันไป ยังไงในอนาคตอะเราก็ต้องแชร์กันทุกเรื่องอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ฉันก็ไม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับพี่หรอกนะ เราเลิกกันเถอะ ถ้าเกิดว่าพี่อยากแต่งงาน พี่ก็แต่งกับคนเดียวเลย
ฟ้า นี่ฟ้าเป็นอะไรเนี่ย ก็แค่เรื่องเงินเองจะอะไรกันนักกันหนา ที่ผ่านมาเราก็หารครึ่งกันมาตลอดไม่ใช่หรอ
แต่ฉันไม่อยากใช้ชีวิตหารครึ่งกับพี่อีกต่อไปละ
ฟ้า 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 ที่รักอยากกินอะไรอ่ะ สั่งให้เต็มที่เลยนะ
พี่ คือตอนเดี๋ยวทางต้องขึ้นเปลี่ยนใช่ไหมที่ไปเป็นทางโรงแรมก่อนเนาะเมื่อกี้ขึ้นมายืนหยุดเลย
เยอะหรอ
เร็วก็เดินมาเลย ไม่ต้องยืนรอก็คือเดินมาเลย เดินโค้งมานี่เลยเออ